พ่อมาได้ไงอ่ะจะมาทำไมไม่บอกก่อน
ผิงพ่อมาเหรอคุณพาพ่อเข้ามานั่งก่อนเดี๋ยวผมเทน้ำให้
ไม่ต้องหรอกพ่อไม่เข้าหรอกเดี๋ยวพ่อก็จะกลับแล้ว นี่ผักกาดดองที่พ่อทำกับมือ ลูกเก็บไว้กินนะ ส่วนแม่นั้นอาการโรคเก่ากำเริบอีกแล้วไม่ดีขึ้นเลย พ่อมาเที่ยวนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาขอยืมเงิน
แล้วเรื่องเนี้ยพี่ใหญ่พี่รองอ่ะเขารู้เรื่องหรือยัง
พี่ใหญ่แกทุกวันในวันๆเอาแต่ดื่มเหล้าส่วนพี่รองนั้น เดี๋ยวนี้ก็ลำบาก แม่แกก็โรคเก่ากำเริบหนักกว่าเก่า พ่อจนปัญญาจริงๆ พ่อคิดว่าลูก
พ่อดูสิพี่ตีโกรธใหญ่แล้วพ่อรอตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวหนูมา พ่อคะนี่เงิน 1,000 พ่อรับไว้หนูรู้จริงๆหนูก็เป็นลูกคนนึงควรเอาเงินออกมาช่วยเหลือพ่อมากกว่านี้ แต่ก็อย่างว่าพี่ใหญ่พี่รองอ่ะเขายังไม่สนใจเลยหนูก็เป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนึงอีกอย่างอ่ะหนูก็แต่งงานออกมาแล้วด้วย
ลูกเก็บไว้เถอะไม่ต้องให้พ่อหรอก พ่อคิดว่าลูกคงจะลำบากเหมือนกันลูกเก็บไว้ใช้นะลูกไม่ต้องให้พ่อหรอกนะ
พ่อคะผักกาดดองเนี้ยต่อไปไม่ต้องเอามาให้หนูแล้วนะในกรุงเทพอ่ะมีเยอะแยะอยากกินอะไรก็หาซื้อได้ พ่อร่มอ่ะเอาไว้นะวันนี้อากาศร้อน
เอาคุณพ่อคุณล่ะ
คุณจะไปไหนฉันให้พ่อไปแค่1,000 เดียวเอง
ของพวกนี้ใช่ไหมที่คุณบอกว่าเงินอ่ะสามารถซื้อได้
ซื้อได้สิในหมู่บ้านเราก็มีขายเยอะแยะ
ใช่สิ่งของอ่ะสามารถใช้เงินซื้อได้แต่ของพวกนี้เป็นความรักจากพ่อแม่คุณลองคิดดูสามารถใช้เงินซื้อได้ไหมผมได้ยินหมดแล้วแม่คุณไม่สบายเข้าโรงพยาบาลพ่อต้องต่อรถมาแต่ไกลมาหาคุณแต่คุณกลับให้พ่อแค่ 1,000 บาทเนี่ยนะ
ที่รักความจริงแล้วอ่ะฉันเอาบัตรเครดิตอ่ะซ่อนไว้ที่ร่มให้พ่อเมื่อกี้ ในบัตรอะมี50,000เพราะฉันกลัวว่าคุณ
กลัวผมโกรธงั้นเหรอ
ใช่ฉันกลัวคุณโกรธและฉันก็โกรธตัวเองที่ฉันมีพี่ชายทั้งสองอะที่ไม่ใส่ใจและยังไม่ให้ยืม
ยืมงั้นเหรอ คุณพูดออกมาได้ยังไงว่าคำว่ายืมตอนคุณเป็นเด็กอ่ะคุณต้องการใช้เงินอ่ะคุณบอกกับพ่อแม่ว่ายืมหรือว่าขอ พ่อแม่เลี้ยงดูเราจนโตอ่ะแต่ทำไมพ่อแม่ต้องการใช้เงินอ่ะกลับกลายเป็นว่าต้องมาขอยืมอ่ะใครจะเป็นยังไงอ่ะก็เรื่องของเขาเรากตัญญูของเราก็พออย่าไปสนใจคนอื่นเลยพ่อแม่เลี้ยงดูเราจนโตอ่ะส่วนเรามีหน้าที่ดูแลท่านตอนแก่คุณคิดว่าเงินอ่ะกับชีวิตอ่ะอันไหนสำคัญกว่า
ฉันผิดไปแล้วที่รักฉันขอโทษ
ที่รักความกตัญญูสำคัญกว่าสิ่งใดผมหวังว่าคนที่ผมรักและคนที่รักผมจะมีความกตัญญูด้วย ในบัตรนี้ มีเงินอยู่100,000คุณเอาไปให้พ่อเองกับมือจะดีกว่าไปเปลี่ยนเสื้อไปเดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลกัน
แต่ที่รักเงินในบัตรเนี้ยไว้หมุนในบริษัทคุณไม่ใช่หรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาทางออกเอง คุณอย่าลืมนะว่าเราก็มีลูกมีวันแก่ตัวลงขอแค่พ่อแม่ร่างกายสุขภาพแข็งแรงจะเสียเท่าไหร่ผมก็ยอมเงินหมดเราหาใหม่ได้แต่พ่อแม่เรามีครั้งเดียวนะไปเรารีบไปโรงพยาบาลกันเถอะ
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ